สวัสดีค่ะ มีรถซีดาน สี่ ประตูสภาพสวย ประวัติดีฟรีดาวน์ส่งเดือนละแค่ เจ็ดพัน บาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม High Connect เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบแปด ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ขายถูกสุดๆเลยนะคะ ได้รถสภาพสวยสภาพป้ายแดงไปใช้เลยนะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ
นี่ค่ะ รถซีดาน สี่ ประตูสภาพสวยมาก ๆ เลยนะคะ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม High Connect เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบแปด ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ประวัติดีจะได้เต็มนะคะ ส่งเดือนละแค่ เจ็ดพัน บาทเองนะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ไม่ใช่เบาะหนังสิ เบาะผ้าลายสวยนะคะคันนี้ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction ปุ่ม Start ค่ะ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี นะคะ มีกล้องส่องถอยด้วยนะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าค่ะ สภาพสวยมากๆเลย ไมล์หกหมื่นแท้ๆนะคะ มือแรกสภาพป้ายแดงประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะคันนี้ติดฟิล์มพร้อมเลยค่ะ เบาะลายสวยมากๆเลยนะคะ เบาะกำมะหยี่เป็นเบาะหรือเบาะผ้านะคะ จะนิ่มกว่าเบาะหนังเยอะมากๆเลยนะคะ นั่งแล้วไม่ร้อนด้วยนะ ลายสวยเลยค่ะ จัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วย รุ่น Sky Active Technology นะคะ เติมน้ำมัน อี สิบ ได้ด้วยนะคะ รถสวยสภาพดีพร้อมใช้งานค่ะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ น่าใช้ค่ะ แอร์แบ็กคู่นะคะ เครื่องเงียบมากเลยค่ะ ใครกำลังมองหารถซีดาน สี่ ประตูสภาพสวยคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูค่ะ นี่ค่ะ เครื่องยนต์ พันสามร้อย เบนซินนะคะ Sky Active Technology ค่ะ ใครกำลังมองหารถซีดาน สี่ ประตูสภาพสวยประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม High Connect เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบแปด ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ พิมพ์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ อยากได้รถสวยๆนะคะ เข้ามาดูรถกับแอมได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ